สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดู ผลออกวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก ศูนย์ถึงเก้า คัดได้เหลืออยู่แค่ สอง ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดู ผลออก วันที่ ยี่สิบแปด นะครับลาวสตาร์ผลออก สี่สามศูนย์เจ็ดหนึ่ง สี่สามศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับก็ถือว่าชุดวินเข้าเนาะนะครับ ก็มีสี่มีศูนย์แต่ว่า ไม่มีเลขสามนะครับถือว่าตัวที่ เข้าตัวเจาะก็คือ หนึ่งเจ็ด แต่ผมก็ คือตัวประกบมันมาด้วยกันเนาะนะครับเลขเด่นก็มาแค่เลข สี่วิ่งอย่างเดียว เข้าที่เลขสี่วิ่งอย่างเดียว ให้ที่สี่ศูนย์ สี่หกศูนย์ออกสี่สามศูนย์นะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผลออกนะครับศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เก้านะครับ ตัวเน้นไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขเก้า อันนี้เข้าตัวไม่ได้เน้นเนาะนะครับวิ่งโลด ก็มีเลขเก้าตัวเดียวในชุดวิน มีเก้ามีสอง แต่ว่าไม่มีเลขเจ็ดเลขห้านะครับก็เข้าวิ่งโลดอย่างเดียวนะครับ ชุดวินหลุดนะครับ นี่วินเข้านะครับนี่วินหลุด ก็มาตามมาต่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี กับส่งแนวทาง แล้วก็มาดูชุดวินวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้าลาวสตาร์ชุดวินได้เลข หกเจ็ดหนึ่งห้าสาม เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ ก็จับที่เลขหกนะครับจะเป็น หกหนึ่ง หกห้า หกสาม ต่อไปที่สี่หกสามนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับลาวสตาร์ ไปกันต่อที่ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับชุดวินวันนี้ได้เลข หนึ่งสอง หกเจ็ดแปด เลขเด่นได้หนึ่งกับสองนะครับ ก็เน้นในที่เลขหนึ่ง จบที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามตัว สามหกหนึ่ง เน้นที่หกหนึ่ง ไก่วิ่งโลดเลขหนึ่งระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ ก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ